สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดพะโล้หนังหมูเด้อจ้ะแบบง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากเลยจ้ะ มาดูวิธีทำกันได้เลยเด้อ ง่ายๆสวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดพะโล้หนังหมูเด้อจ้ะ คิดอยากกินจ้ะ เฉพาะหนังหมูล้วนๆเด้อจ้ะ เขาก็ต้มเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ โอเค เราก็จะมา คั่วพวกเครื่องเทศ ให้มันหอม อย่างเยอะ เขาก็คั่วมันเลยเด้นี่ มันมาคั่วอีก อันนี้คงจะเป็น ผักชี มันคั่วมันเลยละ ก็จะคั่วอีก คั่วให้มันหอมอีกครั้งหนึ่งจ้ะ แล้วเขาจะเอาสีสันจากน้ำตาลเด้อ ต้มไข่ น้ำตาลทรายลงจ้ะ เขาสิเอาสีสันจากน้ำตาล อยากกินหวานจักหน่อย โอเคจ้ะคิดว่าเอ่อ สีสันได้แล้วล่ะ จากไอ้น้ำตาลนั่นไปมันใหม่แล้วมันสิขม น้ำใส่เข้าไปจ้ะ เขาก็สิปล่อยให้มันเดือดสักพักแล้วจ้ะเพื่อความหอมให้มันเอ่อความหอมเนี่ยมันออกให้ได้เต็มที่แล้วเราก็จะมากรองออกจ้ะ กรองเอาของพวกนี้ทิ้ง แต่ประมาณสิบนาทีนี่แหละจ้ะ เขาก็สิมากรองออก สิใส่จะความหอม หอมจ้ะ ส่วนหม้อไข่นี่ก็เดือดเอาเป็นเอาไปเอาตายเอาใส่แค่หกลูกก็พอ สิบนาทีละจ้ะคิดว่าความหอมนี่ก็พอพอละจ้ะแล้วเขาจะเอาไปกรองใส่หม้อละจ้ะ อันนี้ก็กรองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะขั้นตอนต่อไปก็บ่มีหยังหลายหรอกจ้ะเอาหนังหมูลง เอ่อส่วนเครื่อง เอ่อกินพะโล้แล้วมันอยู่ในนี้เนาะเราก็จะใส่เข้าไป ส่วนตัวนั้นเข้ากรองทิ้งไปแล้ว ก็ใส่หนังหมูเข้าไปเลยจ้ะ เราก็จะเคี่ยวจนมัน นิ่มเปื่อยยุ่ยเกลือ กองเกลือกับเปียก พอเดี๋ยวมันสีเข้มเกินหนา ขึ้นหนาขึ้นตาอีก เคี่ยวไปเรื่อยๆจังสิมาปรุงรส สิเอารถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพก็ว่ากันไป เดือดเป็นเอาเป็นเอาตาย หม้อ พะโล้หนังหมูของเรา กินไม่เหมือนชาวบ้านเราก็จะใส่ เอ่อ เครื่องนี้ยังวะ เออไม่ใช่เท่าลงไปน้ำด้วยจ้ะ ไม่มีกติกา เพราะว่าเรากินของเราเอง กินแล้วแซ่บเป็นไส้ได้ ตัวแม่มันเปื่อยกว่านี้ได้จ้ะ แต่จังสีมาปรุงรส บัดนี้มาปรุงรสด้วยจ้ะหัวไชเท้าเฮากะ รู้สึกว่าสิเปื่อยแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ ประมาณนี้ก็พอจ้ะ เรามีพริกไทย เม็ดที่บุบๆเอาไว้จ้ะ ว่าสิใส่ลงไปน้ำ เป็นพริกไทยดำด้วยจ้ะ ใส่หลายมันสิเผ็ด ก็ ผงชูรสโอมามิ ไปหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะ ส่วนตัว ที่กินล่ะ มักใส่น้ำส้มลงไปน้ำด้วยจ้ะ แต่เวลหนึ่งเลย แล้วก็เป็นไข่จ้ะหกฟอง ใส่ลงไปเลย แล้วก็สีเขียวต่ออีกสักพักหนึ่งจ้ะ ชิมรสชาติก่อน รสใดรสแท็กซี่บ่ รสทั่ว โอเคจ้ะ รู้สึกว่า เกลือจักหน่อย โอ้ก็สีเข้ม แล้วก็สิเพิ่มน้ำตาลเข้าไปจัก สอง ช้อนด้วยจ้ะ น้ำตาลสองช้อน บอกเลยตัวว่าอยากกินหวานหวาน ก็สิเคี่ยวอีกจักประมาณ จักสามสิบนาทีก็เป็นอันเสร็จ หวานปานใด ใช้ได้จ้ะตัดกับเอ่อน้ำส้ม แซ่บอีหลี อีกจักประมาณ สามสิบนาทีจ้ะ โอเคจ้า เป็นพะโล้หนังหมูของเราเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเราก็จะตัก ใส่ถ้วยใส่ชามเด้อจ้ะ กำลังเป็นตากินเลยจ้ะ เป็นจังไดจ้าพะโล้หนังหมูของเฮาก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าอร่อยจริงจ้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า